สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะ ช่องกวางจะนับแบบตะวันตกนะคะ เอ่อ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมเช่นเคยค่ะ ไม่อยากจะให้เอามาตัดสินใจอะไรในชีวิตนะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ อย่าไปจริงจังกับมันมากนะคะ ก็เออถ้าเกิดว่าอยากจะต้องตัดสินใจอะไรนะคะว่าเขาเออโอเคไหมหรือว่า จะจะไปต่อดีไหมหรือว่าจะหยุดดีอะไรอย่างเงี้ยกวางอยากให้ดูเป็นส่วนตัวมากกว่า เพราะว่าผู้ทำนายก็จะมีมีข้อมูลของคุณนะคะ วันเดือนปีเกิดเขาวันเดือนปีเกิดคุณนะคะ ชื่อเขาชื่อคุณมีรูปบ้างบางทีนะคะ หรือเรื่องราวอะไรแบบเนี้ย มันก็สามารถแบบทำนายให้มันได้แม่นยำมากขึ้นนะ ตีวงให้แคบมากขึ้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันก็มีหลายความหมายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของพลังงานก่อนค่ะ วันนี้นะคะ กวางใช้ไพ่สำรับใหม่เลยค่ะนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปคลิปแรกนะ กวางใช้ไพ่อันนี้ค่ะ ยานโลก Oracle สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทุกคนก็คิดว่าอ่ะอันเก่าก็เป็นไพ่ยานโลกนี่ อืม ใช่ค่ะ อันเก่าเป็นไพ่ยานโลก แต่ว่าเป็นการตีพิมพ์ครั้งแรกนะคะ แล้วก็สำรับนั้นเป็นสำรับที่กวางซื้อมามือสองเนอะ ซึ่งมา ซึ่งเป็นสำรับที่แพงที่สุดที่กวางเคยซื้อมาเลยนะคะ เออ มันเหมือนแบบราคามันขึ้นนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเอ่อผู้ผลิตผู้เอ่อจัดทำเนี่ยค่ะ เขาก็ทำสำรับขึ้นมาใหม่นะคะ กวางก็เลยได้อันนี้มา แล้วก็สำรับเนี้ยเป็นสำรับที่พลังงานค่อนข้างที่จะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ เออเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย กวางก็จะใช้อันนี้เปิดนะ แบบ แบบพวกแบบว่า เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าในเรื่องของที่ดินว่าจะขายได้ไหมหรืออะไรแบบเนี้ย กวางจะใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้สำหรับนี้ค่ะในการเปิดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา มาดูเรื่องพลังงาน โอ้โห พลังงานจะบอกว่าชาวราศีพฤษภขา คือพลังงานแรงมากค่ะนะคะ คือพลังงานแรงมากนะ อันนี้คือเขาเขียนว่าอำนาจบารมี พลังงานคือแรงคือยังไงเอ่ยนะคะ อ่ะ มันมีเสน่ห์แรงเนี่ยแหละนะคะ เสน่ห์แรง เออ มันดี มันมีความสง่าผ่าเผยนะคะ เห็นไหม อ่ะ ดูที่ไพ่ได้เลย เออ ไพ่เนี่ยดูแล้ว เออ ดูสง่าผ่าเผย ดูแล้วอะไรมันก็ดีไปหมดนะคะ มี มีเสน่ห์อีก แสดงว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปติดต่อเรื่องของการงานนะ เออ เรื่องความรักไปเจรจาค้าขายเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากนะคะ เป็นช่วงที่ทำอะไรก็สำเร็จนะ นะ ก็สำเร็จเป็นหมด หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ พลังงานบางอย่าง ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจจะคุ้มครองคุณอยู่นะคะ หรือว่า โดนจิตโดนใจหรือว่าเออบันเออเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามเออท่านแบบอาจจะแบบให้ผลให้พรนะคะให้มันทุกอย่างเนี่ยมันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะมันราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะคะเออ ถ้าดูในเรื่องของการงานนะคะเรามาเจาะจงในเรื่องการงานดีกว่าการงานนะคะจะเป็นจะเป็นการงานที่มั่นคงมากๆช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบโอเคหรือว่าใครที่อยากจะเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสค่ะนะคะคุณก็มีแววนะคือคือเป็นตัวเต็งเออเป็นตัวเต็งนะคะหรือไม่ก็ถ้าช่วงนี้มีคนมาถามกวางบ่อยเนาะจะได้บรรจุราชการไหมนะคะ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะมีโอกาสได้เหมือนกันนะอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะแล้วไพ่ใบนี้ก็พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะท่านอาจจะมาบอกว่าเออเดี๋ยวจะให้พรนะอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อหรือไม่ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณทำได้เองอะค่ะนะคะเป็นช่วงที่แบบว่าเออคือสู้แล้วก็สามารถแบบเออผ่านไปได้เองก็เป็นไปได้นะคะเออเพราะว่า มันเป็น คนที่มีอำนาจคนที่มีบารมีเนาะก็จะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างชัดเจนตัวคุณในตอนนี้ก็ได้ก็ถ้าเกิด มันถ้าเกิดคุณแบบกำลังสงสัยในตัวเองว่าจะทำได้ไหมเฮ้ยจะทำดีไหมหรืออะไรแบบนี้ เออกวางคิดว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ยมันจะชัดเจนมากขึ้นคุณจะรู้สึกได้ว่าคืออยากจะทำอะไรแล้วก็เหมือนเรียงแพทเทิร์นว่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยได้นะคะถือว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะเป็นช่วงที่แบบขยันขยันนะคะ เออหรือไม่ถ้าเรื่องของการเงินนะคะเป็นเออ คุณคุณจะมีความความคิดความอ่านคืออาจจะวางแผน ในเรื่องของการเงินมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าเอออาจจะมีแบบเออคนมาช่วยได้มาช่วย support ในเรื่องของเงินทองก็เป็นไปได้นะเออหรืออ่ะมามาดูต่อไม่ใช่มาหรือดูต่อในเรื่องของความรักนะคะความรักนะคะก็นะจะมีเสน่ห์แหละค่ะแต่ว่า มันดูแรงไปนิดนึงนะบางทีแบบเออ ก็มีคนอยากเข้าหาเยอะนะคะเพราะว่าแรงเสน่ห์แรงนะคะคนอยากเข้าหาเยอะแล้วก็เอออันนี้มันดูสีแดงๆใช่ไหมเออกวางตีว่า ก็คงมีความขี้หึงด้วยอะ <laughs> นะถ้าเกิดใครมีคู่นะคู่ของคุณตอนเนี้ยกำลังหึงคุณมากๆก็ได้เออเพราะว่าตอนเนี้ยคุณเป็นคนที่ เออไปไหนก็มีแต่คนมองหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างดีค่ะถือว่าเป็นเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่ะนะมันก็เออ ดูแล้วแบบเอ้ยคือแบบขลังมากๆนะคะ มาดูคนโสดกันนะคะ พอดีเมื่อกี้แบตกวางหมด อ่ะ เดี๋ยวขอแบบเริ่มใหม่ไปเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ The World นะ สามดาบค่ะ ตามด้วยห้าถ้วยค่ะ แล้วก็ Hangman ค่ะ พลังงานของคุณน่ะ เดือนนี้ดีมากนะ คือแบบเสน่ห์แรงการงานดีนะคะ การเงินดีนะ แต่ความรักอ่ะ คุณยังมันจะดีได้ ก็ต่อเมื่อคุณ move on แล้ว เออ เพราะว่าทำไมกวางถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าไพ่มันบอกกวางว่าคุณนะคะ ยังไม่ได้ move on เลย ยังคงจมอยู่กับอดีตนะคะ ไพ่ทางฝั่งเนี้ย มันบอกอย่างนั้นนะ ไพ่สามดาบเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะบอกว่าตัวคุณนั้นยังคงเจ็บ เจ็บกับความรักเดิมๆ เจ็บกับความรักเก่าๆ เจ็บปวดมากจนไม่กล้าที่จะเดินออกมาจากวังวนตรงนั้น ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกมาเริ่มต้นความรักใหม่ เพราะว่ากลัวว่าความรักมันจะไม่ดีเหมือนความรักครั้งก่อน คือกลายเป็นมองโลกในแง่ร้ายไปแล้วอะอืม มีห้าถ้วยขึ้นมาอีก ห้าถ้วยเนี่ย หมายถึงว่าคุณไม่ปล่อยวาง ยังคงติดอยู่กับอดีตวนอยู่อย่างนั้นนะคะ ไพ่ห้าถ้วย ถ้วยเนี่ยจะเปรียบเสมือนเห็นไหมมันระเนระนาดมากเลย มันแบบ เออ ล้มไปหมด เนี่ยคือเปรียบเสมือนอดีต อดีตที่มันแบบ มัน มันเละเทะไปแล้วอะ มัน มันทำให้คุณเสียใจอะค่ะ แล้วคุณก็มองมัน เหมือนในไพ่เลย คุณมองมันนะ ไม่ยอมหันมา นี่คือปัจจุบันค่ะ นี่คือปัจจุบัน นี่แหละคือไพ่ห้าถ้วยที่เขาจะมาบอกว่า ตัวคุณนั้นยังไม่ได้ปล่อยวางกับอดีต คุณยังคงจมปัก คุณยังคงมองอยู่นะคะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับสามดาบ ซึ่งเป็นความรู้สึกเดียวกัน อ่ะมาดูในเรื่องของวันนี้ก็คืออธิบายไพ่เหมือนสอนไพ่ไปด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็ดูไพ่ Hangman ไพ่ Hangman อยู่ใน position ที่ว่าเขาเอาเท้าอ่ะผูกไว้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็ห้อยหัวลงมา มันอยู่ในท่านี้ถามหน่อยว่าคุณทรมานไหม คุณต้องทรมานเนาะ นั่นแหละ หมายถึงว่าคุณทรมานตัวเองอยู่ คุณรู้ว่าอดีตมันไม่ดี คุณรู้ว่าความรักมันเจ็บปวด ยังคงจมปักกับมันเนี่ย รู้ว่ามันไม่ดี รู้ว่ามันไม่ควรต้องจม แต่คุณทำไม คุณยังคงทำอยู่ เออ นั่นคือทรมานตัวเอง รู้แต่ก็ยังทำนะ รู้ ใช่ รู้แต่ก็ยังทำ เออ มันทำให้จริงๆแล้วอ่ะ มันก็เราอ่ะสามารถตัดพันธนาการได้ใช่ไหม คุณสามารถตัดพันธนาการได้นะ ทั้งหมดเนี้ย อืม สามารถหลุดออกมาจากอดีตได้ แล้วก็มาสู่ในแบบปัจจุบันได้นะคะ แต่ว่าเหมือน เหมือนตัวคุณอ่ะ ไม่ยอมไป ไม่ยอมแบบเดินออกไปข้างหน้า อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนต้องเฮิร์ตอย่างนี้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่นะ แต่ไพ่มันออกมายังไงกวางก็ต้องอ่านไปแบบนั้นนะคะ คือหมายถึงว่าตอนเนี้ย เออถ้าคุณยังจมอยู่อันเนี้ย พลังงานที่ดีๆอ่ะที่เข้ามาบอกว่าเออความรักมันกำลังจะดีอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ เพราะว่าคุณยังคงแบบว่าเหมือนปิดใจอ่ะ อืม ต้องเหมือนต้องพยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ เปิดโอกาส เปิดใจให้ตัวเองรองรับอะไรใหม่ๆดูนะคะ เออว่า เออเผื่อเขาเข้ามาคนเนี้ย มันต้องลองก่อนอะ อืม มันต้องลองความรักอะบางทีอะมันต้องลอง กวางคิดนะว่ามันต้องลองบางคนบอกว่า เออ ก็เพราะว่ารักคนผิดอะก็เราไม่รู้ป่ะตอนแรกอะ <laughs> คือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหมเขาก็เราก็ต้องศึกษาก่อน เราก็ต้องลองก่อนลองลองเสี่ยงดูอะเหมือนการลงทุนนะคะการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงใช่ไหมคะความรักก็เหมือนกันค่ะ เราเอาหัวใจเราไปอะไปให้คนคนหนึ่งอะ มันก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ เราจะอยู่กับมันแบบมีความสุขไหมหรือว่าเราจะอยู่กับมันแบบทุกทนทุกทนทุกทรมานถูกปะคะแต่ว่าอยากจะให้เอออย่างน้อยอ่ะมันต้องลงทุนดูก่อนว่า ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะดังนั้นเปิดใจเถอะค่ะ ลืมลืมเรื่องราวในอดีตซะ มันไม่จำเป็นว่าคนที่เข้ามาข้างหน้าจะต้องไม่ดีกับเรานะคะมันมันไม่จำเป็นเสมอไปนะแล้วพลังงานตอนนี้ก็คือมันดีนะคะว่าเขาบอกว่าเออตอนนี้คุณจะเป็นคนช่วงที่มีเสน่ห์แรงหรือไม่นะคะอาจจะมีคนในลักษณะที่เป็นแบบนี้ที่มีเสน่ห์มากๆสง่าผ่าเผยดูแล้วมีอำนาจมีบารมีนะคะหรือว่าทำงานราชการก็ได้เข้ามาหาคุณก็ได้นะดูมียศมีตำแหน่งนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการเอออะไรแบบนี้เห็นไหมดูแล้วแบบเฮ้ยถ้าเราปิดโอกาสอะ สิ่งสิ่งเนี้ย มันผ่านมันผ่านไปแล้วแล้วมันผ่านไปเลยนะเออมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยนะแล้วมาดูไพ่ฝั่งนี้นะคะไพ่ฝั่งฝั่งเนี้ยก็ยังมา confirm ให้ confirm แบบว่าคล้องกับ ไพ่พลังงานนะคะคล้องค่อนข้างสอดคล้องกัน เขาบอกว่าสามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะไพ่ของการเฉลิมฉลองเอองานมันดีแล้วนะคะงานช่วงเนี้ยมันดีนะแล้วก็ไพ่เฉลิมฉลองเนี่ยมันยังคงบอกถึงไพ่ของการ wedding ได้นะคะคือการแบบแต่งงานได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้อยากจะมีมีมีแบบนี้นะคะคุณก็ต้องเปิดใจนะแต่ว่าถ้าเกิดอาพูดอีกแง่หนึ่งบางคนเนี่ยทำไมถึงจมปากนี้ จมปากเพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยมีถึงขั้นแต่งงานกันแล้วนะ เออมีถึงขั้นแบบเหมือนจะตกลงเหมือนจะตกลงว่าเออเธอกับฉันจะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดมันไม่เป็นอย่างที่ฝันน่ะมันอาจจะแบบ เอออกหักจากตรงนั้นก็เป็นไปได้มันทำให้คุณเจ็บนานเออเหมือนแบบว่าเราตั้งใจ วางแผนกับคนนี้ไว้วาดชีวิตไว้กับคนนี้นะคะเออแล้วพอมันไม่เป็นดั่งแผนไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้าง hurt นะคะอันนี้กวางเข้าใจนะ เอ่อแล้วก็เอามาดูดีกว่าว่าตอนนี้นะคะเออหน้าที่การงานคุณก็ดีแล้วแหละนะคะกวางคิดว่ามันหรือว่าเออมันกำลังจะดีขึ้นก็ได้แบบนี้พูดแบบนี้ก็ได้นะเออถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแน่นอนนะมีคนเข้ามาบอกแล้วช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมีคนเข้ามา เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะชาวต่างชาติก็ได้เออหรือว่าเออ พบกันผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะกวางเนี่ยไม่อยากจะบางช่องนึงอาจจะตีความว่าสามถ้วยเนี่ยคือหมายถึงเอ่อสามคนรักเราสามคนหรืออะไรแบบเนี้ยที่ว่าเออคนเข้ามาแล้วจะเป็นรักเราสองสามคนเนี่ยกวางไม่อยากให้ตีเป็นแบบนี้นะคะไพ่สามถ้วยกวางอยากจะให้เป็นในเรื่องดีๆมากกว่าว่าคนที่เข้ามานะคะอาจจะสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยแล้วก็ยาวๆไปเลยก็ได้ยาวๆไปจนที่สามารถแบบว่าเออร่วมหอลงลงกันได้แบบเนี้ยเออแบบแต่งงานก็ได้มันก็เป็นไปได้ดังนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเราปิดอกปิดใจปิดโอกาสเนี่ย มันจะไม่เกิด ไม่เกิด possibility ขึ้นมาเลยมันไม่เกิดโอกาสขึ้นมาเลยอะนะคะนะดังนั้นก็ลองเปิดใจดูอ่ะเดี๋ยวกวางขอไพ่คำแนะนำนะขอไพ่คำแนะนำกวางจะใช้ไพ่ Oracle เนี่ยแหละนะคะนี่สำรับใหญ่มากนะคะ นะโอเค ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะให้ชาวราศีพฤษภคนโสดค่ะ โอ้โอ้โอ้ไพ่ไพ่ คนโสดค่ะ นะช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาสำคัญ นะช่วงปล่อยของนะ อืม นะตามนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนอะว่าไพ่คำแนะนำเขาแนะนำว่าอะไรบ้างนะช่วงเนี้ยเออปล่อยของเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่วางพูดไปนะคะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะอืม ลืมๆในสิ่งเก่าๆไปอะไรแบบนี้นะคะเห็นไหมคือปล่อยสิ่งที่มันไม่ดีออกไปหรืออีกในหนึ่งก็บางทีก็บางทีช่วงนี้ต้องควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะคุณอาจจะมีอารมณ์แบบสวิง เออเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราเรายังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะดังนั้นก็อาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วก็มาโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องแบบเอ่อเรื่องอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกจรรโลงใจนะคะมันจะดีกว่าเนอะเอ่อที่ถามเขียนว่าช่วงสำคัญเนี่ยไพ่เนี่ยเขียนคำว่าช่วงสำคัญนั่นหมายถึงกวางคิดว่ากวางตีความว่าในตอนนี้นะคะในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออทุกอย่างมันกำลังจะดีอ่ะดังนั้นก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะอย่าปิดโอกาสเพราะว่าถ้าเกิดมันเลยช่วงสำคัญเนี่ย มันก็อาจจะแบบต้องรออีกอ่ะเหมือนรอรอบนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะดังนั้นเอ่อขอให้แบบคนโสดเนาะ ข้ามผ่านในสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคไปเร็วๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีไพ่เอ่อหนึ่งเหรียญค่ะ Temperance นะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็หกเหรียญนะคะ ตามด้วยสองเหรียญค่ะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ย นะ ถ้ามีคนถามกวางนะว่า เออ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาจะชัดเจนไหม เขาจะชัดเจนค่ะ เขาจะชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วถ้าถามว่า เนี่ย คนที่คุยอยู่นะคะ คนที่แบบ เออ เนี่ย เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีไหม คำตอบที่ดีเนาะ ก็บอกแล้วว่าพลังงานมันดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันกำลังจะชัดเจนขึ้นมานะคะ เหมือน เหมือนเขาอะเขาโอเค เหมือนรู้แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ อะไรที่แบบว่าคู่ เออสำหรับเขา เออเขาก็แบบจะกลับมานะคะ เนี่ยค่ะ มีไพ่หนึ่งเหรียญที่บ่งบอกถึงความชัดเจนนะคะ ว่าเดี๋ยวเขาจะมาเริ่มต้นใหม่แล้วมีความชัดเจนกับเราก็เป็นไปได้นะคะกวางจะอ่านไพ่เออแค่แบบแนวเดียวนะคะ ก็คือคุณสามารถสลับกันได้เนาะสลับกันได้ เออ สลับเป็นไวเวอร์ซ่าได้ค่ะ เออไพ่ Temperance น่ะมาบอกว่า เออ ที่เขาหายไปเนี่ย ก็อาจจะไปเรื่องงานก็ได้นะ อาจจะต้องแบบ เออ มีการโยกย้ายงานนะคะ นะ โยกย้ายงานก็ได้ทำให้เขาไม่ได้มีเวลาที่จะมาติดต่อกับคุณนะ บางคนเนี่ยคือย้ายประเทศไปเลยก็ได้ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ เออ แล้วตอนเนี้ยเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ จะติดต่อกลับมาแล้วจะสานสัมพันธ์ แล้วก็จะเริ่มใหม่นะ เข้าใจว่าในตอนนี้คุณอะรู้สึกว่าเหมือนจะ give up ไปแล้วแหละ เหมือนไม่เอาแล้ว เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ให้ให้ค่ากับคุณสักเท่าไหร่ เหมือนความพูดไงดีอะเหมือนรักเราไม่เท่ากันนะคะ เหมือนคุณแบบว่า เออขี้เกียจต้องมานั่งรอเขาตอบ หรือว่าต้องมานั่งรอเมื่อไหร่เขาจะแบบติดต่อกลับมาหรืออะไรแบบเนี้ย มันเหมือนแบบเออ มันจะไม่เอาแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ให้มันมันมันไปทางอื่นดีกว่า ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่านะคะ แต่ว่าเออในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวโอกาสเนี่ยเขาอ่ะมีโอกาสที่จะกลับมาได้นะ กวางอ่านในมุมนี้ละกันนะคะ คิดว่ามันค่อนข้างดีทีเดียวค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ของไพ่คำแนะนำดีกว่าเนอะเออค่อนข้างสั้นนะ <laughs> ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เนี่ยมันมันช่วงเนี้ย อืม มันมีอะไรชัดเจนหลาย ๆ อย่างละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานของคุณนะคะ หรือว่า เออความรู้สึกคุณอย่างเงี้ย คือกล้าตัดสินใจมาก ๆ เลยอะเออว่า เออว่าจะไปต่อหรือบางคนเนี่ยคือ คือไม่เอาแล้วอะคือฉันไม่ไปต่อแล้วอะแล้วพอดีแล้วเขาฝ่ายนู้นอะเขาอาจจะกลับมาพอดี <laughs> ก็เป็นไปได้นะ เออ แบบนี้ก็มีเป็นเป็นไปได้เหมือนกันอ่ะมาดูนะคะ กวางเปิดได้ไพ่คำแนะนำใบนี้ค่ะ ดีไหมดีไพ่คำแนะนำเขาบอกว่าดวงสมพงษ์เนี่ยบางทีเราอะเอออย่าเพิ่งไปปิดโอกาสเขาแล้วกัน กวางอยากให้ดูดูกันไปก่อนนะ คุยกันไปก่อนว่าเขาอ่ะเป็นยังไง เรียนรู้กันเยอะๆค่ะ เออเรียนรู้ให้ถึงครอบครัวไปเลยว่าครอบครัวเขาอ่ะเป็นยังไง เออแล้วก็พื้นฐานนิสัยจริงๆอ่ะของเขาเป็นยังไงนะคะนะกวางก็คิดว่าเออมันสามารถไปได้อ่ะเออมันสามารถไปได้จริงๆอืมมันมีความชัดเจนอ่ะแล้วไพ่ออกมาแนะนำว่าว่าว่าคุณกับเขาอ่ะมีสิทธิ์ที่จะดวงสมพงษ์ด้วยนะอืมถือว่าโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คนมีคู่นะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะของชาวราศีพฤษภค่ะเออมีไพ่อัศวินถือดาบนะแล้วก็เดอะซันค่ะแล้วก็ราเอ่อราชาถือถ้วยนะคะห้าไม้แล้วก็ตามด้วยหนึ่งไม้ค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณหรือไม่ก็คู่ของคุณนะคะแต่กวางจะอ่านเป็นอันเป็นทางเดียวเนาะตัวคุณอาจจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้เอออาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะนะอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจก็ได้และอาจจะต้องทะเลาะกับคู่ของตัวเองนี้ก็เป็นไปได้เนาะดังนั้นนะช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยอะค่ะมันเหมือนอยู่ใกล้อะคืออยู่อยู่อยู่ใกล้ไพ่เดอะซันเนี่ย อ่ะดูไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun เนี่ยเหมือนว่าถ้ามันอยู่ในระยะที่พอดีอ่ะคุยกันพอดีอ่ะมันก็รู้สึกอบอุ่นไงแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้กันเกินไปแล้วอยู่กันนานๆอ่ะมันมีแต่ความใจร้อนอะนะคะมันก็ใช้แบบเออใช้แบบไฟใส่กันพูดจากันแบบแรงๆอะไรแบบนี้นะคะหรือเวลาพออยู่ห่างๆกันไปอ่ะพวกคุณก็จะคิดถึงกันเออดังนั้นอ่ะอยู่ในระยะที่พอดีนะคะอยู่ในระยะที่พอดีแล้วกันอย่าไปตัวติดกันมากเกินไปนะคะ ติดกันมากเกินไปก็ช่วงนี้อาจจะมีมีปัญหาได้ในเรื่องของการทะเลาะกันก็ได้นะคะหรือไม่นะคะการที่คุณทะเลาะกันในช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเออในเรื่องของฮอร์โมนก็ได้นะ ฮอร์โมนก็ได้ใครที่แบบเออเป็นผู้หญิงนะคะในช่วงนี้นะอาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะมีไพ่ The Sun เนี่ยคือไพ่การตั้งครรภ์เลยนะคะนะมันก็เลยอาจจะเป็นเป็นต้นเหตุก็ได้นะลองเช็คดูก็ได้ค่ะไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันก็หมายถึงในเรื่องของการมีอะไรขึ้นมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้นะคะอืมช่วงเนี้ยตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขานะคะอาจจะมีเรื่องงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าไพ่พลังงานมันในเรื่องของการงานค่อนข้างดีค่ะอาจจะต้องมีการโยกย้ายตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่ามีการเดินทางห้าไม้บวกหนึ่งก็จะเป็นหกไม้นะคะคืออาจจะมีการเดินทางนะคะมีการเดินทางเอ่อทำให้ต้องไปดูงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วพอไปอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยไม่ได้คุยกันแล้วพอมาคุยกันอีกไม่เข้าใจกันอีกทะเลาะกันอีกนะคะก็เป็นไปได้ดังนั้นนะคะอาจจะต้องระวังหรือระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นะคะนะเอ่อกวางคิดว่าช่วงนี้นะไม่คุณก็เอ่อหรือเขานะอาจจะมีเรื่องของ การขยายกิจการก็ได้เออบางคนอาจจะขยายกิจการ หรือบางคนอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ย มันก็ทำให้โฟกไปโฟกัสกับเรื่องงานใช่ป่ะ พอไปโฟกัสกับเรื่องงานมากๆเนี่ย ก็คู่ของคุณอาจจะอาจจะอาจจะแบบงองแงว่า เออทำไมไม่สนใจกันบ้าง ทำไมไม่มีเวลาให้กันบ้างอะไรเงี้ย เนี่ยมันมีความงานเยอะอยู่ด้วยนะคะ มันก็อาจจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า เออ มันไม่มีเวลากันให้กันจริงๆ ก็ควรจะต้องพูดตรงๆ แล้วก็อาจจะแบบทำเวลาพูดอะไรก็ให้ทำทำหนอมน้ำใจกันนะคะ อย่าพูดอะไรที่มันแบบแรง เพราะว่าคำพูดเนี่ย มันพูดไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้นะคะ และอีกอย่างเวลาพูดอะไรอ่ะ มันมีค่า มันมีราคาต้องจ่ายอ่ะ เออ คำพูดของแต่ละแต่ละคน หรือว่าคำพูดที่เราพูดไปตอนโกรธมากๆเนี่ย เออ พูดแบบ เออ ไม่ดีใส่เขาเนี่ย มันมีราคาที่เราจะต้องจ่าย บางทีราคามันแพงสูงมาก ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่าค่ะ ว่า ว่า ว่าไพ่คำแนะนำจะเป็นยังไง เนี่ยหรือไม่ก็แบบตัวคุณนะ อาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมานะคะ ว่าแบบเออขอให้มี ขอให้มีลูกนะคะ ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะมีอยู่นะ อืม เหมือนกวางเคยอ่านพลังงานของราศีพฤษภไป สักเดือนหนึ่งเนี่ย ว่าเหมือนจะมีน้องเหมือนกันนะ อืม ขอดู คำแนะนำ คำแนะนำให้คนมีคู่ค่ะ <coughs> เนี่ยคุณมีระแวงเนอะ คุณมีระแวงนะ เนี่ยเป็นไพ่ของคำการระแวงขึ้นมาค่ะ ระแวง ตัวคุณอาจจะระแวง อันนี้ อันนี้มัน อันนี้ดูเหมือนแบบ เอออยู่ในที่ทำงานนะ แต่กวางพูดในเรื่องของคู่ของกัน คุณอาจจะมีการระแวง ระแวงว่าคู่ของคุณเนี่ยต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาแบบมียศมีตำแหน่งเพิ่มขึ้น เออ ตำแหน่งสูงขึ้น ดูแล้ว เออ พอ พอการงานเนี่ย การงานดีปุ๊บนะ คน คนมักจะเข้ามา พอคนมักจะเข้ามาคุณอาจจะเกิดการระแวงก็ได้ แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกัน ดังนั้นน่ะเราต้องปล่อยวางค่ะ ไม่ต้องไประแวงหรอกนะคะ นะ เขาอะไพ่ของราชาถือถ้วยถึงแม้เขาจะแบบ ชอบคุยมีเสน่ห์มากๆนะ แต่เขาก็ยังคงรักครอบครัวนะคะ ยังคงรักคู่ของตัวเองนะ อ่ะ จบไปแล้วค่ะกับ เอ่อ กับราศีพฤษภนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ ไม่ใช่ดูส่วนตัวสิ เออ ดูส่วนตัวสามารถติดตามกวางได้ กวางพูดงงแล้วเนี่ย บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงไลฟ์สดนะคะ แบบว่าดูดวงฟรีก็สามารถดูได้ที่ TikTok นะคะ หรือว่าใครอยากจะดูส่วนตัวก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ จะพูดแบบนี้ อ่ะ วันนี้กวางไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ